สวัสดีครับกลับมาพบกับโอมอีกครั้งนะครับกับเพจ Honda usedcar thailand นะครับรถมือ 2 จำหน่ายโดยศูนย์บริการ Honda นะครับวันนี้นะครับโอมจะพามาชมรถ HRV มือ 2 สภาพสวยๆจากศูนย์ Honda สักคันหนึ่งนะครับคันนี้จะเป็น HRV นะครับรุ่น 1.8 EL นะครับปีนะครับ2015 จดทะเบียนปี 2016 นะครับรถมือเดียวนะครับประวัติการใช้นะครับรักษา เป็นรถที่จำหน่ายผ่านศูนย์โดยตรงนะครับจัดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์ได้รถรุ่นท็อปสุดนะครับมีซันรูฟนะครับที่เราเห็นได้ให้เห็นชัดๆนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับคันนี้แม็กขอบ18 แต่งมาสวยงามนะครับหน้าจอนี่ใหญ่นะครับลูกค้าเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีตัวสเกิร์ตนะครับด้านข้างเป็นของ Modulo แท้นะครับเดี๋ยวเรามาชมรถกันนะครับว่ารถคันนี้มีความน่าสนใจครับสำหรับตัว HRV รุ่นนี้นะครับก็คันนี้รถสวยนะครับเพราะว่าเขาเจ้าของท่านเดิมเนี่ยเขาตกแต่งแล้วนะครับตัวสเกิร์ตรอบข้างนะครับหน้าหลังด้านข้างนะครับเป็นของ Modulo นะครับ ตัว ล้อนะครับขอบ18 ยางคัมโฮปีนี้ก็ยางปีใหม่อยู่นะครับใช้งานได้อีกยาวนะครับตัวรถเป็นรถสีขาวมุกนะครับลูกค้าที่ชอบตัวซันรูฟเนี่ยก็เราสามารถเปิดซันรูฟ ทะลุขึ้นไปได้นะครับ ตัว เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับอยู่ในสภาพดีอยู่เลยนะครับใช้งานรักษานะฮะ ส่วนเรื่องประวัติการเข้าศูนย์เนี่ยลูกค้าเข้ามาดูรถเนี่ยผมสามารถเปิดเช็คประวัติให้ดูได้ทุกคันนะครับลูกค้าสบายใจได้นะครับซื้อรถมือสองที่นี่เพราะว่าของเราเป็นของผมเนี่ยเป็นศูนย์ Honda จำหน่ายเองโดยตรงนะครับด้านหลังเนี่ยตัวเบาะ HRV ก็สามารถพับปรับได้เรียบอย่างนี้นะฮะ ง่ายๆเลยสำหรับลูกค้าที่มีสัมภาระเยอะครับ เรามาดูด้านหลังของตัว EL กันบ้างนะครับรุ่นนี้ก็จะมีตัวกล้องนะครับกล้องถอยมาให้จากโรงงานนะครับ ชุด part นะครับ Modulo ก็รวมถึงด้านหลังนี้ด้วยนะครับ ตัวเบาะนะครับเนี่ยครับสามารถปรับพับได้เรียบ2ฝั่งเลยนะฮะ รถใช้รักษานะครับ ริ้วรอยนี่ถ้าไม่มีเลยนะครับด้านหลังนี่ถ้าเราดูนะครับลูกค้าท่านเดิมใช้รักษา ที่ศูนย์โอมเนี่ยเขาก็จะมีบริการเรื่องไฟแนนซ์ให้ครบทุกครบเลยนะครับลูกค้ามาเนี่ยเตรียมเอกสารมาจัดไฟแนนซ์ที่ศูนย์บริการได้เลยนะครับถ้ายังไม่มั่นใจเครดิตเนี่ยโอมก็สามารถ นัดไฟแนนซ์นะครับเช็คเครดิตให้ก่อนได้นะครับ กว้างนะครับภายในของ HRV นะครับ น่าใช้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กัน กระจกก็จะเป็น คู่หน้านะครับออโต้ พวกฟังก์ชันพวงมาลัยนี่ทางศูนย์บริการนะครับตรวจเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับใช้งานได้ครบรับสายวางสายนะครับ cruise control นะเรามาดูเลขไมล์กัน push start แอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะครับ ซื้อรถที่ศูนย์ Honda ก็มั่นใจเรื่องเลขไมล์ได้เลยนะครับไมล์ทางโชว์รูมเขาตรวจเช็คมาก่อนที่จะรับเข้าแล้วนะครับรวมถึงตัวอุบัติเหตุด้วยนะครับ จะไม่มีความอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับ
มากจริงๆนะฮะ วันเกิดคุณชลิพุทธด้วยนะครับผม
คันนี้นะครับมาอยู่ที่ 84,406 กิโลนะครับ มีเจ้าของท่านเดิมเขาเปลี่ยนหน้าจอนะครับ ให้มันใหญ่ขึ้น แต่ก็ยังเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้อยู่นะครับ มีกล้องมองหลังนะครับ ขอบ 18 นะครับ มีชุด part Modulo นี่นะครับ นี่เป็นแค่ตัวครอบเบรกอย่างเดียวนะครับ ชุด part Modulo นี่ทำให้รถคันนี้ดูเต็มขึ้นสวยขึ้นนะครับ ครับสำหรับ รถคันนี้นะครับผมก็แนะนำนะครับ ลูกค้าที่สนใจหารุ่นท็อปซันรูฟอยู่นะครับคันนี้นี่แต่งครบเลยนะฮะสามารถเข้ามาชมรถนะครับได้ที่โชว์รูมสมิธฮอนด้านะครับสาขาพัฒนาการกรุงเทพนะครับ ติดต่อโอมนะครับได้ที่เบอร์ 0852221133 นะครับของเราเป็นโชว์รูม Honda จำหน่ายเองโดยตรงนะครับ นอกจาก HRV คันนี้แล้วนะครับ ทางศูนย์บริการก็ยังจะมีรุ่นอื่นอีกนะครับ หลายรุ่นเดี๋ยวโอมจะพยายามอัพลงให้เรื่อยๆนะครับ ลูกค้าที่สนใจก็สอบถามมาทาง inbox หรือว่า Line ID ก็จะเป็นเบอร์นี้นะครับ 0852221133 นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวคันหน้าเดี๋ยวผมจะแนะนำรถคันอื่นต่อไปนะครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ